เอาขอมาจัดให้ครับให้รีวิว ร็อคกี้ให้ดูครับ6ล้อร็อคกี้เนาะ นี่เนาะโอ้ กำลัง ซ่อมรถ ก็ดูรกๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวรีวิวให้ดูครับ ด้านหน้าเนี่ยเป็น ล้อนี่เป็น22เนาะ 11R ครับ 22.5 เนาะบิสโตน กระทะเป็น ปีเนียม ปัดเงา แหนบหน้านี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัวครับ9ตัวเนาะรวมตัวสั้นด้วย แล้วก็ เพจรองอีก1ตัวเป็น10ประมาณนี้ครับ ดูตัวยาวก็พอครับนี่ ตัวยาวสุดนี่4ตัวครับ เครื่องเป็น 6H E1 195 เนาะ ชนกับเกียร์อีตั้น13 รอบครึ่ง ไม่ได้แปลงอะไรครับยกขึ้นสวมใส่ได้เลยเนาะ แล้วก็มา ทำนี่ หม้อลมขาด นี่ทำยาวๆเลยครับถึงจะเบานิ่มมากครับหม้อลมลอยเนาะนิ่มเหมือน ไม่มีขาด <laughs> ท่อนเดียวครับท่อนเดียวถึงหน้าเพลาครับ เพลากลางเนาะ เป็น เพลาก็เป็นเพลาเดิมอยู่ครับ เบรกมือครับ เบรกมือเป็น ใส่จานเบรกของวิโก้ครับ เนาะ เป็นเบรกน้ำมัน ดึงได้ปกติ ยางล้อหลังเป็นพันบิดต้น วิ่งอ้อยนี่ต้อง ใส่ยี่ห้อหน่อยครับ ถ้าไม่ยี่ห้อนี่อันตรายเนาะ เดี๋ยวมาดูแหนบกัน แหนบนี่ ต้องใส่ ขาค้ำยันตุ๊กตาด้วยเนาะ ทั้งซ้ายขวาหน้าหลัง แหนบด้านบน9ตัว ทั้งหมดนี่9ตัวเนาะนี่ ประมาณนี้ ส่วนล่างนี่10ตัว สูงต่ำ ก็อยู่ที่เพจ ตัวนั้นเลยครับ4ตัวกับ5ตัวเล็ก เนาะ อย่าให้มันสูงมากครับถ้ารถวิ่งอ้อยเนาะ ต่ำได้เท่าไหร่ยิ่งดีครับ แหนบแค่นี้ก็เอาอยู่ครับ อย่าเสริมแต่ด้านล่างเนาะเสริมแต่ด้านล่างนี่รับรองว่าโค้งแน่นอน เพราะว่าตัวนี้ถ้าบางนี่มันยวบยาบยวบยาบได้ครับ ถ้าตัวนี้ลองช่วยเยอะๆนี่จะดีครับ มันจะไม่โค้งมากเนาะ สำหรับรถ6ล้อ ถ้าใครขับรถ6ล้อนี่จะรู้ดีครับว่าเวลามันโค้งมัน เสียวแค่ไหนเนาะ <laughs> มันไม่เหมือน10ล้อพี่น้อง6ล้อ ความสูงนี่ก็จะประมาณนี้ครับ สูงไม่เยอะนะ ก็ 5 นิ้วครับ 5 นิ้ว นี่เนาะ จะ ไม่ติดครับ ใส่เยอะ ใส่น้อยใส่มากก็ไม่ติดครับ พอดี ลงตัว รถมันจะไม่สูงครับ เวลาใส่อ้อยน้ำหนักมันจะลงมาแล้วก็จะดูลับๆ ดูดีครับ ผมเน้นที่แบบว่า ต่ำๆเนาะ ต่ำแต่แข็งครับ แข็งชัวร์แน่นอน แต่เรื่องน้ำหนักผมไม่พูดนะ ดูตามนี้ก็พอ <laughs> เดี๋ยวเกิดดราม่าเนาะ ตามนั้นครับ ชุดช่วงล่างก็ประมาณนี้ อยากให้รีวิวอะไรให้ดูอีกก็ คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูเนาะ วันนี้นี่ผมทำช่วงล่างอยู่ครับ ยังไม่เสร็จครับ หรือออกทุกอย่าง เดี๋ยวรอไปซื้ออะไรอยู่ครับนู่นครับ ล้อก็อยู่นู่นครับ
โอ้ทางเข้มไปเข้มนั่นเลยมาฟัง อันประตูทางเข้าบ้านมันหลุดออก
เอาโอเคครับ
ที่บ้านเนี่ย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ
ประตูทางเข้ามันหลุดไหม มันมีเหล็กไฟเนี่ย